สวัสดีค่ะเด็กๆ ยินดีต้อนรับเข้าสู่วิชาวิทยาการคำนวณอีกครั้งนะคะ สำหรับหัวข้อที่จะเรียนในวันนี้นะคะ 1. การใช้อินเทอร์เน็ตอย่างปลอดภัย 2. โทษของอินเทอร์เน็ต 3. ข้อมูลส่วนตัวและการขอความช่วยเหลือเมื่อพบปัญหาจากการเผยแพร่ข้อมูล 4. กิจกรรมท้ายบทเรียน ดูการใช้อินเทอร์เน็ตอย่างปลอดภัยกันนะคะ ว่าเป็นอย่างไรบ้างนะคะเด็กๆ
การใช้อินเทอร์เน็ตอย่างปลอดภัย ทุกวันนี้อินเทอร์เน็ตได้กลายเป็นสิ่งจำเป็นในชีวิตของเรามากขึ้น บนโลกอินเทอร์เน็ตมีข้อมูลข่าวสาร ความรู้ และความบันเทิงมากรอให้เราเข้าไปค้นหา และใช้ประโยชน์ ข้อมูลที่มีอยู่มากมายบนโลกอินเทอร์เน็ต มีทั้งเรื่องที่เชื่อถือได้ และเรื่องหลอกลวงของผู้ที่ไม่ประสงค์ดี การใช้อินเทอร์เน็ตให้เกิดประโยชน์ สนุก และปลอดภัย นอกจากจะต้องรู้จักวิธีการใช้งานแล้ว เราจะต้องรู้จักวิธีการป้องกันตัวเอง รวมไปถึงวิธีการปฏิบัติตัวบนสังคมออนไลน์ และการแก้ปัญหาที่อาจจะเกิดขึ้น โดยเราต้องเริ่มที่ตัวของเราเองก่อน ต้องรู้จักปกป้องความเป็นส่วนตัว ไม่บอกรหัสผ่านกับใคร หรือใช้รหัสผ่านร่วมกับผู้อื่น การบอกหรือส่งข้อมูลส่วนตัวไม่ว่าจะเป็น รูปถ่าย ชื่อนามสกุล วันเดือนปีเกิด ที่อยู่ เบอร์โทรศัพท์ หรือชื่อโรงเรียน ควรจะได้รับอนุญาตจากคุณพ่อคุณแม่ หรือผู้ปกครองเสียก่อน เพราะข้อมูลส่วนตัวเหล่านี้เมื่ออยู่บนอินเทอร์เน็ตแล้วอาจถูกคนอื่นล่วงรู้นำไปใช้ในทางที่ผิด และทำให้เราเดือดร้อนได้ ถ้ามีคนซักถามข้อมูลส่วนตัวของเรามากๆ ให้สงสัยเอาไว้ก่อนว่าคนนั้นอาจจะเป็นผู้ไม่หวังดี คิดไว้เสมอว่าคนที่เราพูดคุยด้วยบนโลกอินเทอร์เน็ตอาจจะไม่เป็นอย่างที่เขากล่าวอ้าง และอย่านัดพบกับคนแปลกหน้าที่รู้จักกันบนอินเทอร์เน็ตโดยเด็ดขาด นอกจากภัยอันตรายที่เกิดขึ้นจากคนแปลกหน้าแล้ว เรายังต้องระวังสิ่งแปลกปลอมที่อาจจะมากับอินเทอร์เน็ต ด้วยการไม่ดาวน์โหลดสิ่งที่ไม่รู้จัก ไม่คุ้นเคย และระมัดระวังเว็บไซต์ที่ให้ดาวน์โหลด หรือเกมให้เล่นฟรี เพราะอาจได้รับไวรัสคอมพิวเตอร์มาเป็นของแถม เข้ามาทำลายข้อมูลบนเครื่องคอมพิวเตอร์ของเราได้ ให้ระวังอีเมลขยะ และอีเมลที่บอกให้ส่งต่อให้คนอื่นๆ ไม่ควรเปิดอ่าน ไม่ส่งต่อ ไม่ดาวน์โหลดไฟล์จากอีเมลเหล่านี้ เพราะส่วนใหญ่แล้วจะมีแต่เรื่องหลอกลวงไร้สาระ หรือบางครั้งก็อาจจะมีข้อมูลและภาพที่ไม่เหมาะสม ผิดกฎหมาย หรือไวรัสคอมพิวเตอร์แนบมาด้วย นอกจากการป้องกันตัวเองแล้ว การอยู่ร่วมกับผู้อื่นบนสังคมออนไลน์ได้อย่างปลอดภัย เราต้องรู้จักเคารพผู้อื่น ต้องเขียนพูดคุยโต้ตอบกับผู้อื่นด้วยถ้อยคำที่สุภาพ ไม่ให้ความสนใจ หรือโต้ตอบกับคนที่ใช้ถ้อยคำไม่สุภาพ ไม่ใช้อินเทอร์เน็ตเพื่อรบกวนผู้อื่น ไม่นำข้อมูลของผู้อื่นมาใช้ หรือเปลี่ยนแปลงข้อมูลโดยไม่ได้รับการอนุญาตจากเจ้าของ เมื่อเราพบข้อความ รูปภาพ วิดีโอที่ไม่เหมาะสม หรือผิดกฎหมาย ให้หยุดการใช้งาน ปิดหน้าเว็บนั้นๆ ถ้าหากไม่แน่ใจ ให้รีบบอกและปรึกษาคุณพ่อคุณแม่ หรือคุณครูทันที และต้องทำตามข้อตกลงในการใช้อินเทอร์เน็ตที่ให้ไว้กับผู้ใหญ่อย่างเคร่งครัด เพียงแค่ทำตามหลักง่ายๆ ในการใช้อินเทอร์เน็ตที่กล่าวมานี้ และรู้จักคิดก่อนคลิก เราก็จะท่องโลกอินเทอร์เน็ตได้อย่างมีสาระ สนุกสนานและปลอดภัยอย่างแน่นอน
ค่ะ ก็ขอขอบคุณคลิปจากมหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒด้วยนะคะ สำหรับการใช้อินเทอร์เน็ตอย่างปลอดภัย ค่ะ เรามาดูโทษของอินเทอร์เน็ตนะคะ ว่าเป็นอย่างไรบ้างนะคะ 1 นะคะทำให้ผู้ใช้ได้ รับข้อมูลที่ผิดนะคะ เนื่องจากอะไรคะเด็กๆ เนื่องจากอินเทอร์เน็ตนะคะ เป็นข้อมูลที่มีขนาดใหญ่เลยนะคะ การควบคุมดูแลให้มีแต่ข้อมูลที่เป็นประโยชน์จึงกระทำได้ยากนะคะ เนื้อหาข้อมูลต่างๆ อาจไม่ถูกต้องและไม่เป็นความจริงนะคะ อาจทำให้ผู้ใช้อินเทอร์เน็ตนั้นได้รับข้อมูลที่ผิดก็เป็นไปได้นะคะ ดังนั้นเวลาที่เราจะเลือกใช้ข้อมูลนะคะ เราจะต้อง ดูก่อนว่าข้อมูลนั้น นะคะ มีความถูกต้องมากน้อยแค่ไหนนะคะ เด็กๆจึงจะเอาข้อมูลนั้นไปใช้ประโยชน์นะคะ ดูซิว่ามันคือข่าวปลอมหรือเปล่านะคะ อาจจะให้คุณพ่อคุณแม่ช่วยพิจารณาข้อมูลนั้นก่อนนะคะ อาจถามคุณพ่อคุณแม่ก่อนนะคะ ก่อนที่นำข้อมูลนั้นไปใช้นะคะ 2 เลยนะคะ เด็กติดเกมอาจเลียนแบบพฤติกรรมรุนแรงนะคะ จากผลสำรวจการใช้อินเทอร์เน็ตของเด็กนั้นนะคะ 90% เลยค่ะ เด็กๆเน้นการต่อสู้ที่ รุนแรงนะคะ ซึ่งเด็กๆคะรู้ไหมคะ การที่เราเล่นเกมรุนแรงทุกวันเนี่ยค่ะ เราอาจจะเสพติดพฤติกรรมเลียนแบบโดยที่เราไม่รู้ตัวก็เป็นไปได้นะคะ ดังนั้นนะคะ การเสพติดพฤติกรรมรุนแรงเนี่ยค่ะ อาจทำให้เกิดอาชญากรรมขึ้นนะคะ เด็กๆควรจะเล่นเกมที่มันสร้างสรรค์เนาะ สร้างสรรค์ อาจจะไปเล่น coding นะคะ coding ในอินเทอร์เน็ตเล่นได้นะคะ เกมอะไรก็ตามที่มันสร้างสรรค์ ไม่เอาเกมต่อสู้ที่มันรุนแรงรุนแรงนะ เพราะอะไร บางทีเราอาจจะเสพติดพฤติกรรมนั้นไปโดยไม่รู้ตัวเนาะ ว่ามันรุนแรงเนาะ บางทีเด็กๆอาจคิดว่ามันไม่รุนแรงหรอก แต่พอมาเป็นชีวิตจริงเป็นไงคะ รุนแรงนะคะ เด็กๆ แบบนี้ไม่เอาเนาะ เราเล่นเกมที่สร้างสรรค์ดีกว่านะคะ ถัดไปเลยนะคะ ไวรัสคอมพิวเตอร์แน่นอนเลย เวลาที่เด็กๆเปิด อินเทอร์เน็ตนะคะ เอาเข้าเว็บไซต์ต่างๆ อาจจะมีไวรัสแฝงตัวมาในคอมพิวเตอร์เราก็เป็นไปได้นะคะ อาจจะทำให้คอมพิวเตอร์นะคะทำงานช้าลงนะคะ หรือทำให้หน่วยความจำบนคอมพิวเตอร์เราเต็มก็เป็นไปได้นะคะ ดังนั้นนะคะ เราที่เราเจอเว็บไซต์อะไรที่มันแปลกๆนะคะ กดปิดไปเลยนะคะ ป้องกันเนาะ ป้องกันไม่ให้ไวรัสพวกนี้นะคะ เข้าสู่คอมพิวเตอร์ของเรานะคะ 4 นะคะ เด็กๆบางคนอาจใช้อินเทอร์เน็ตในการหลีกเลี่ยงปัญหาต่างๆ อาจทำให้มี การผิดปกติ เช่นอะไรบ้าง หดหู่ กระวนกระวายใจ เป็นอยู่หรือเปล่าคะเด็กๆ ตอนไม่ใช้อินเทอร์เน็ตเนี่ยนะคะ บางคนต้องการใช้อินเทอร์เน็ตเป็นเวลานานขึ้นเรื่อยๆ รู้สึกหงุดหงิดมากเลยเมื่อเราไม่ได้ใช้อินเทอร์เน็ต หรือใช้อินเทอร์เน็ตน้อยลงนะคะ หรือบางคนไม่สามารถควบคุม การใช้อินเทอร์เน็ตของตนเองได้เลย ใช้ทั้งวันเลยไม่หยุดเลยนะคะ แน่นอนเลยค่ะ ถ้าเด็กๆใช้ไปเรื่อยๆนะคะ เด็กๆอาจจะเสียสายตา เสียการเรียนและเสียความสัมพันธ์ในครอบครัวก็เป็นไปได้นะคะ เด็กๆเอาเวลาที่ใช้อินเทอร์เน็ตนานๆเนี่ยแหละ ไปลอง ปั่นจักรยานนะคะ ปั่นจักรยานรอบหมู่บ้านดู หรือว่าทำอะไรที่เป็นกิจกรรมภายในครอบครัวดีกว่ามานั่งเล่นอินเทอร์เน็ตทุกวันเนาะ ดังนั้นนะคะ นอกจากเราควรใช้ อินเทอร์เน็ตให้มีประโยชน์มากกว่าได้รับโทษนะคะ เพื่อผลดีของเด็กๆเองนะคะโอเคค่ะตัวนะคะ เป็นข้อมูลเฉพาะบุคคลที่ใช้ในการยืนยันตัวตนของบุคคลใดบุคคลหนึ่ง ตัวอย่างข้อมูลส่วนตัวนะคะ บัตรประชาชนค่ะ แน่นอนเลยนะคะว่าต้องมีบัตรประชาชนทุกคนแล้วณตอนนี้นะคะ ใครที่ยังไม่ได้ไปทำบัตรให้เรียบร้อยนะคะ แล้วข้อมูลในบัตรประชาชนเราไม่ควรจะบอกใครเลยที่เราไม่รู้จักนะคะ เพราะว่าอะไร เพราะว่า ข้อมูลในบัตรประชาชนสำคัญมากเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเลขบัตรประชาชน ข้อมูลต่างๆพวกนี้นะคะ เราต้องเก็บไว้กับตัวเองนะคะ ชื่อผู้ใช้และรหัสผ่านค่ะ ชื่อผู้ใช้และรหัสผ่านไม่ว่าจะเป็นรหัสของ Facebook อีเมลต่างๆนะคะ ไม่ควรบอกเพื่อนหรือบอกใครที่เราไม่รู้จักนะคะ แต่อาจจะให้คุณพ่อคุณแม่ช่วยจำได้เนาะ เผื่อที่เราลืมนะคะ เราก็ให้คุณพ่อคุณแม่ช่วยจำได้นะคะ แต่เราไม่ควรบอกใครที่ไม่ใช่ คนในครอบครัวของเรานะคะ เลขบัญชีธนาคาร แน่นอนเลยว่าทุกคนจะต้องมีสมุดบัญชีธนาคารฝาก เงินไว้อยู่แล้วถูกไหมคะ ดังนั้นข้อมูลการเงินบัญชีธนาคารต่างๆ เด็กๆก็ต้องเก็บไว้นะคะ หรือให้คุณพ่อคุณแม่เก็บไว้นะคะ ข้อมูลเหล่านี้เป็นข้อมูลส่วนตัวทั้งนั้นเลย นะคะ เบอร์โทรศัพท์นะคะ เราไม่ควรให้เบอร์โทรศัพท์กับคนที่เราไม่รู้จักนะคะ เด็กๆ เพราะเราไม่รู้จุดประสงค์ของเขาว่าเขามาในรูปแบบไหนนะคะ เราควรให้เบอร์โทรศัพท์เฉพาะคนที่เรารู้จักไว้วางใจได้นะคะ รูปถ่ายนะคะ รูปถ่ายถือว่าเป็นข้อมูลส่วนตัว และสุดท้ายก็เป็นที่อยู่ของเราค่ะ เราไม่ควรเปิดเผยข้อมูลส่วนตัวกับบุคคลอื่นนะคะ เด็กๆ บุคคลแปลกหน้า บุคคลที่เราไม่รู้จักค่ะ เพราะอาจจะทำให้เกิดอันตรายจากการเผยแพร่ข้อมูลส่วนตัวนะคะ อย่างเช่นนะคะ เด็กๆ อาจจะโดนลักพาตัวนะคะ หรือหลอกลวงทรัพย์ก็เป็นไปได้ นะคะ ตัวอย่างนะคะ เด็กๆ บอกกับบุคคลแปลกหน้าว่าเด็กๆ อยู่บ้านเลขที่เท่าไหร่ อยู่หมู่บ้านอะไรใช่ไหมคะ แล้วก็อยู่กับใครบ้างใช่ไหมคะ บางทีเด็กๆอาจจะบอกว่าวันนี้ผมอยู่คนเดียวที่บ้านนะครับ นั่นแหละค่ะเด็กๆ เราไม่รู้ว่าบุคคลแปลกหน้าคนนั้นเขามีเจตนาอย่างไรนะคะ อาจจะเป็นเจตนาที่ไม่ดีใช่ไหมคะ เขาอาจจะมาลักพาตัวเราที่บ้านก็เป็นไปได้นะคะ ดังนั้นข้อมูลส่วนตัวเลย เราไม่ควรเปิดเผยให้ใครนะคะ ถัดไปเลยนะคะ เราอาจจะโดนนะคะ บุคคลนะคะ นำข้อมูลส่วนตัวของเราไปใช้ไปเพื่อประโยชน์ส่วนตัวของเขาก็เป็นไปได้นะคะ เด็กๆอาจจะโดนนำข้อมูลรูปภาพต่างๆไปเผยแพร่ในทางที่ไม่เหมาะสม หรืออาจจะโดนนำไปแอบอ้างเพื่อหลอกบุคคลอื่นอีกทีนะคะ ดังนั้นข้อมูลส่วนตัวเราไม่ควรที่จะเปิดเผยให้ใครโดยเด็ดขาดเลยนะคะ การขอความช่วยเหลือเมื่อพบปัญหาการเผยแพร่ข้อมูลส่วนตัว 1 เลยนะคะ เราควรแจ้งคุณพ่อคุณแม่ หรือว่าผู้ปกครอง นะคะ หรือคุณครูนะคะ ให้ทราบโดยทันทีเลยว่าเราเกิดปัญหาดังกล่าว 2 ถ้าเกิด ปัญหาเกี่ยวกับอีเมล password นะคะ เราก็แจ้งไปที่ผู้ดูแลเว็บไซต์นะคะ เพื่อขอเปลี่ยนแปลงรหัสผ่านนะคะ 3 แจ้งตำรวจให้ดำเนินคดีนะคะ ดำเนินการแจ้งความไว้นะคะ การแจ้งความต่างๆนะคะ อาจรวมไปถึงอย่างเช่นข้อมูลส่วนตัวของเราหาย สมุดบัญชีเราหายใช่ไหมคะ บางธนาคารเขาก็จะให้เราไปแจ้งความที่ตำรวจเนี่ยค่ะ เพื่อเอาใบแจ้งความไป เปิดสมุดบัญชีใหม่นะคะ 4. แจ้งเว็บไซต์ต่างๆ เพื่อขอระงับการเผยแพร่ข้อมูล 5. แจ้งธนาคารเพื่อเปลี่ยนรหัสผ่าน นะคะ เมื่อเราเกิดปัญหาใดๆก็ตามนะคะ ที่กล่าวมาข้างต้นเด็กๆต้องดำเนินการเลยนะคะ สำหรับกิจกรรมท้ายบทเรียนวันนี้นะคะ คุณครูอยากให้เด็กๆวาดภาพค่ะ แล้วก็เขียนมาด้วยนะคะว่าอันตรายที่เกิดขึ้นจากการเผยแพร่ข้อมูลส่วนตัวมีอะไรบ้างนะคะ จากนั้นนะคะเด็กๆส่งงานให้คุณครูทางแชทส่วนตัวนะคะ รูปภาพนั้นส่งมาเลยค่ะ ทางแชทส่วนตัว คุณครูรอชมผลงานของนักเรียนอยู่นะคะ แล้วเจอกันใหม่นะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ